ครับสวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี ด้วยนี่
งาม
วันนี้ฮะ
<laughs> สวัสดีฮะยังไงฮะเนี่ยสวัสดีฮะ แค่แต่ละสวัสดี เอฟ ซี นะ
นี่จ้า
ในกี่แรงมือเนี่ย
ลวกนอกคากับลาบป่าจ้ายายกำลัง
สวัสดีจ้ามื้อนี้เมนูลาบปลาจ้า
ลาบปลา ก้อยบุก
สวัสดีจ้าหนึ่งเขาจ้า
คือเขาคือเขาเลยพี่น้องเมื่อเนี่ย บึงหลายๆเด้อพี่น้องกดไลค์กดแชร์ช่วยกันเด้อฝากติดตามในกินเที่ยวแบบสบายสองครับ
จ้า
สิ
ครัวยายบุญจ้า
ครัวยายบุญสิได้เห็นยายบุญให้กับเขาดูๆได้บาทเนี่ยพี่น้อง โอ้บาทเนี่ย
กันหัว เอายางไปเอาไหม อยู่ห่าง
โอ้ยบ่พอดอกนี่เดี๋ยวสิคั่นเอาน้ำข้าวออกได้อพี่น้องบ่นี่ คั่นทั้งหมดแดงคั่นทั้งหมดนาวพี่น้อง มัน เหม็นข้าวเขาเขาต้องบีบออกไม่ไม่
นี่ตู้เย็นก็มีตู้เย็นน้องใน
ฮะพี่น้อง หลังจากที่ คั่นได้แล้วผมนะครับ ผมคุยง่อยเกี้ยนขอรอพี่น้องคั่นได้คักได้แน่
มันแห้งมันบอล ลวกอยู่มันแห้งเลยกินกับ
ผมคุยง่อยพี่น้องเอ้ย
ผักบุ้งอย่าเอาทิ่ม
อ่ะนี่ถึงขั้นตอนปรุงเลยพี่น้อง ใส่ชูรสเข้าไป ชูรสใส่เข้าไป เดี๋ยวผมผู้กินน้ำ ข้าวคั่วพี่น้อง
มันคือผสม ต้มปลา
ใส่ ข้าวคั่ว
บักแดงอยู่ใส่ใส่
เดี๋ยวหาก่อน
ใส่ข้าวคั่ว อันแสดงว่าอันแสดงว่าผสมอันก้อยปลากระยาผสมอยู่นะ เออ น้ำปลาแดกนิดนึงพี่น้อง
บักนาวใส่
สูตรน้ำปลาแดกครับ ปิ๊กเดียวพี่น้อง เอาคนซะก่อนไปเลย ผงคุยย่อยพี่น้อง อ้าว หอมใจบ่เรื่องเลยพี่น้องเอ้ย
อ๋อคือหอมคัก
เออ ผงคุยย่อยพี่น้อง
อีอีนี่กินเก่งเลย
ผงคุยย่อย
นี่คืออีสานแน่นอนเลยว่ะ
<laughs>
เฮ็ดข้าวก็เป็นดอกเล่า
เอาพี่น้อง อืม เดี๋ยว จาง ใส่เกลือก่อนพี่น้องจางนิดนึง
อิหยัง
ใส่บ่พออัน พริกอีกจังหน่อยก่อนพี่น้อง ให้ลาบปลามันต้อง หน่อยเดียว <laughs> บ่แดงเด้ บ่แดงอันนี้บ่ใส่พริกหลาย
แดงปานก้อยตอนเหมือนมันเลย
ว่าชอบกินข้าวแบบเผ็ด
เออ
บ่มีหยังใส่แล้วพี่น้อง ใส่หอมลงไป อืม ตั้งให้พี่น้องเห็นสดๆเลย ขั้นตอนสุดท้ายคือใส่หอมหอมก็สิมีหลายหอมใบมะกรูดหอมหยังอะไรพี่น้อง ก้อยปลาขาวสร้อยใส่หมูแดงพี่น้องมื้อนี้ ผู้ขัว
ขัวกันนี่
ขัวเจ้าผู้ขัวบ่กินดิ โอ้ยแต่ว่ามันก็สุกแล้วเด้ญี่ปุ่นสุกแล้วเด้สุกแต่ขั้นบ่เด้
ต้องอยู่เป็นตะกี้ตัว
เออ
น้ำขัน น้ำต้มมันพี่น้องเอ้ย
ขอบคุณนะครับ น้ำที่เขาขัดออกอันนี้น้ำน้ำมันน้ำมดแดงน้ำบักนาวครับ เอาเดี๋ยว ขออยากชิมจังหน่อยกันพี่น้อง เอาช้อนมาได้ไหมชิมจังเลย
ชิมลงรส
อืมเอา เอาเด้อพี่น้องเด้อ อืม ชิมให้พี่น้อง เอฟ ซี มาก่อน
ข้างหม้อ
ครับ ป๊าด คือจังแซ่บแท้ <coughs> อืม สวัสดีพี่นะครับ
ครับมื้อนี้แกงปลา
ไปหาปลาผมก็มา
ลาบปลามาหาปลามื้อนี้ครับ
ถึงกล้วยกล้วยนะครับ
แกงปลาใส่คูนเพี่
โอ้ยกล้วยครับ อันนี้ต้ม
มาเด้อเดี๋ยวนี้
ต้มน้ำบักนาวต้มน้ำที่มดแดงแล้วครับ
ไปเพิ่น
ครับ
เอาจะ
อันนี้ดิบเป็นบ่เนี่ยมันสุกนี่
ดิบ
อันอันสุกเนี่ยครับ
ต้มซุป
อืม
รสน้ำมัน
อืม
รส
เป็นไง
เนี่ย
นี่พอดีป่ะ
เอาละ
โอ้แซ่บพี่น้องอันนี้ต้ม
อันนี้ลาบ
ต้มหัวปลาครับ
เรื่องมา
ต้มหัวปลาสวยพี่โหน่งมาไม่กินข้าวหามมากินข้าวปูมาเร็วๆเร็ว สั่งกินเลยมันสั่งกินเลย สวัสดีพี่ด้วยนั่น
สวัสดีครับ ก้อยปลาแซ่บปลาครับ
ผัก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 
กับแกงปลาแซ่บบวบ นี่ตัวนี้บ้านเฮาของแท้
แซ่บพี่น้อง มาเด้อพี่น้องมากินข้าวแรกน้ำกัน ครัวยายบุญ แซ่บพี่น้อง
แกบอกไม่รู้
อย่าบอกว่าจำ
แกบอกแซ่บด้วยนี่
มันหลับปาก ครับมัน
อืม
อืมข้าวเหนียว
แซ่บบ่บก
แซ่บจ้ามาแล้วจ้า
แซ่บบ่ยะแต่ละมา
จ้า โดนเด้
ก้างบ่ครับ
แกงปลาใส่
ยำยังดี
นี่มันต้มหัวปลาข้าวซอย
ปลาเสื่อมอยู่หันตัวตักให้มันไม่ใส่เลย
ต้มหัวปลาข้าวซอยพี่น้อง
อุ้ยอืมกินเลยอ่ะไม่ต้องเอาอ่ะ อร่อยดี
เนี่ย มุดกับมันพี่น้องบัดนี้มดแดงกับมีแต่ไข่ผักแซ่บพี่น้อง มาเด้อพี่น้องผู้อยู่ทางไกลทางไกลก็ได้ประเทศนอกก็ได้ แซ่บบ่ทำไม
แซ่บครับ
สุดยอดเลยพี่น้อง
แกงปลาแซ่บบวบ
สุดยอด แซ่บบ่จะยง
ครับ
นี่ครับ ก้อยผมคุยยพี่น้องใส่บักพริกดิบทำยังไงด้วย บีบผงอ่องจังหน่อย คลิปนี้เฮากับฝากไว้สำหรับครับสวัสดีครับตะยง
สวัสดีครับ
มันโย
สวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ๊ก
สวัสดีจ้า
จ้า
ไปแล้วครับผม